สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลูกปัดทำเป็นกระเป๋านะคะ สีม่วงค่ะ ตัวกระเป๋าจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋าจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็คราวนี้เราจะใช้ปัดที่ ขนาดต่างกันนะคะ มีลูกปัดจิ๋วๆสีขาว 1-2 เม็ดค่ะ แล้วก็เม็ดโตอีก1เม็ดนะคะ เราจะใช้เอ็นยาวประมาณ1วานะคะ 2 เมตร เริ่มต้นด้วยการร้อยลูกปัดสีม่วงนะคะ 13 เม็ดค่ะ นี่นะคะ ลูกปัดสีม่วง 13 เม็ดค่ะ ข้างขวานะคะ ใส่เม็ดจิ๋ว1เม็ด เม็ดจิ๋ว1เม็ด เม็ดใหญ่1เม็ดนะคะ นะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ สีม่วง 13 เม็ด เม็ดจิ๋ว1เม็ด เม็ดใหญ่1เม็ด แล้วก็เม็ดจิ๋ว1เม็ดนะคะ ต่อไปเราจะใส่ข้างขวามือนะคะ ด้วยลูกปัดสีม่วง3เม็ดค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้13เม็ดนะคะ เม็ดจิ๋ว เม็ดโต เม็ดจิ๋ว แล้วก็ตามด้วย สีม่วง3เม็ดนะคะ ต่อไปเราจะไขว้ค่ะ ไขว้ด้วยสีม่วงนะคะ นะคะ นี่คือการไขว้ค่ะ นะคะ ไขว้ค่ะ ดึงเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเม็ดแรกค่ะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นปากกระเป๋านะคะ ข้างขวามือค่ะ เราใส่ลูกปัดสีม่วง2เม็ดนะคะ ค่ะ ใส่2เม็ดนะคะ แล้วก็ไขว้ด้วยสีม่วงค่ะ นะคะ ใส่2เม็ดแล้วก็ไขว้1เม็ดนะคะ จะได้อย่างนี้ รูดค่ะ โอ้ยพันกัน จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราดึงให้มันตึงนะคะ จะมีเส้นหนึ่ง เอ็นเส้นหนึ่งชี้ไปข้างบน เอ็นเส้นหนึ่งชี้ลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้เส้นเอ็นที่ชี้ลงมาข้างล่างหรือว่าข้างซ้ายนะคะ เชื่อมไปทางซ้ายนะคะ เชื่อม1เม็ด ค่ะ คือการเชื่อมนะคะ จะทำให้เราในวงมี2เม็ดค่ะ ใส่ข้างขวา ใส่สีม่วงข้างขวานะคะ1เม็ดค่ะ นะคะ แล้วก็ไขว้1เม็ดค่ะ นี่นะคะ การไขว้ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ2วงแล้วค่ะ ทำต่อไปนะคะ ข้างซ้ายเราก็เชื่อมไปข้างซ้ายค่ะ นี่นะคะ พอเราเชื่อมข้างซ้ายนะคะ ในวงก็จะมี2เม็ดค่ะ ใส่ข้างขวาหรือว่าข้างบน1เม็ดนะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ ในวงก็มี1 2 3ค่ะ ไขว้เม็ดถัดไปนะคะ เราก็จะได้3วงแล้วนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อมข้างซ้าย ใส่ข้างขวาข้างบนนะคะ 1 เม็ด ก็ไขว้1เม็ด นี่นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราร้อยมาจนถึง เม็ดสีขาว3เม็ดนี้นะคะ ข้างซ้ายเราก็จะเชื่อมไป3เม็ดค่ะ นี่นะคะ ร้อยมาค่ะ 3 เม็ดนี้ค่ะ ข้างขวาเราก็จะใส่เม็ดสีม่วง3เม็ดนะคะ ข้างซ้ายเชื่อมเม็ดขาวนะคะ 3 เม็ดเลยค่ะ ข้างขวาก็ใส่สีม่วงเพิ่มมา3เม็ดนะคะ แล้วก็จะไขว้ด้วยสีม่วงค่ะ จะได้ดูโบนี้นะคะ ไป ข้างซ้ายเราก็จะเชื่อม1เม็ดนะคะทำเหมือนเมื่อตะกี้เลยค่ะ พอมาถึงเม็ดสุดท้ายนะคะ คราวนี้เราจะเชื่อม2เม็ดค่ะเม็ดนี้กับเม็ด ข้างบนนี้นะคะข้างซ้ายเชื่อม2เม็ดค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ในวงมี3เม็ดค่ะ1 2 3นะคะเราจะไขว้เม็ดที่4ค่ะ แถวที่1เราเสร็จแล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่2ค่ะ ด้วยการใส่ลูกปัดสีม่วงข้างขวานะคะ2เม็ดค่ะ2เม็ดนะคะ ในวงก็จะมี3เม็ดนะคะเราจะไขว้เม็ดที่4ค่ะ นะคะ แถวที่2เราก็จะได้วงมานะ ถ้าเราดึงเนี่ยค่ะจะมีเส้นข้างบนแล้วก็เส้นข้างล่างนะคะเราก็ใช้เส้นข้างล่างนะคะเชื่อมเม็ด นี้นะคะเม็ดที่2เม็ดนี้ติดกันนะคะ นะคะ เชื่อมเม็ดนี้นะคะ การเชื่อมก็ เอ็นร้อยไปเลยค่ะ ในวงก็จะมี2เม็ดนะคะใส่ข้างบนหรือว่าข้างขวา1เม็ดค่ะ ในวงก็จะมี3เม็ดนะคะ1 2 3ค่ะไขว้เม็ดที่4ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อม1เม็ดนะคะ ข้างขวาใส่1เม็ด3เม็ดนะคะ ก็ไขว้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราร้อยมาจนถึงเม็ดสุดท้ายนะคะ เราจะเชื่อม2เม็ดนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เชื่อม2เม็ดนี้นะคะ ทำให้ในวงมี3เม็ดค่ะ 1 2 3 เราจะไขว้เม็ดที่4ค่ะ นะคะ เราได้2แถวแล้วค่ะ ต่อไปขึ้นจะแถวขึ้นแถวที่3นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น ในแถวที่3นะคะ เช็คก่อนนะคะว่าถ้าเราเอาสีนะคะ เป็นตรงกลางนะคะ สีขาวเป็นตรงกลางนะคะ นี่นะคะ เม็ดที่เราจะเริ่มชั้นที่2 ชั้นที่3นะคะ คือเม็ดนี้ค่ะ นี่สีขาวนะคะ สีขาว สีขาวเล็ก นะคะ จะตรงกับตรงนี้ค่ะ ถ้าเรานับจากสีขาวเล็กมานะคะ ก็จะเป็นเม็ดที่2ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการใส่เม็ดสีน้ำเงิน2เม็ดค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ในวงมี3เม็ดสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เราจะไขว้เม็ดที่4ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเอ็นเส้นล่างนะคะ เชื่อมไป1เม็ด ก็ข้างขวาใส่1เม็ด นะคะ เป็นเม็ดด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็ไขว้ด้วยสีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ ได้สองวงแล้วนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราร้อยมาได้ทั้งหมด7วงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะเชื่อมไป3เม็ดค่ะ นะคะ เชื่อมไป3เม็ดนะคะ แล้วก็จะไขว้ด้วยสีน้ำเงินค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างซ้ายเราก็จะเชื่อมไป1เม็ดค่ะ ข้างซ้ายเชื่อมสีม่วง1เม็ดนะคะ ข้างขวาเชื่อมสีน้ำเงิน1เม็ดค่ะ เห็นว่าในวงก็มี3เม็ดนะคะ ม่วงม่วงน้ำเงินค่ะ เราจะไขว้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้างซ้ายไขว้1เชื่อมไป1เม็ด ข้างขวาเชื่อมสีน้ำเงินไป1เม็ด นะคะ พอเชื่อมแล้วเราก็จะมี3เม็ดในวงค่ะ แล้วก็ไขว้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราร้อยมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ข้างซ้ายนะคะ เราจะเชื่อมลูกปัดสีม่วง3เม็ดนะคะ แล้วก็ข้างขวาเราก็จะเชื่อมสีน้ำเงิน1เม็ดค่ะ ค่ะ ไปเราจะเชื่อมข้างซ้าย3เม็ด เส้นเอ็นมาเจอกันแล้วนะคะ ผูกให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนก้นค่ะ นี่ส่วนตัวกระเป๋านะคะ ต่อไปเราจะทำสายค่ะ ทำสายนี้ออกแบบตามสบายตัวเองเลยนะคะ วิธีทำสายนะคะ เราจะพับค่ะ แล้วหาจุดกึ่งกลางนะคะ เม็ดนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกแบบตามใจตัวเองเลยนะคะ นี่นะคะ สายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ตรงนี้นะคะ เม็ดตรงกลางค่ะ ผูกเลยค่ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ เรามาเป๋าตุงด้วยกันนะคะ ออกแบบสี ออกแบบเม็ดนะคะ ตามสบายเลยค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ